กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะน้องสาวโซ่เปิดให้แล้วว่าจะไม่เปิดนะ เผื่อใครอยากได้ขนมไทยนะคะรีบเข้าไปเอาเด้อ แล้วมาสรุปกันนะคะ ว่าจะไม่เปิดให้นะพี่น้องแต่เปิดให้นะคะให้ เข้าไปเอาขนมไทยเนาะ หนึ่งสามหลุดนะคะห้าสามหลุดเนี่ยว่าแล้วห้าต้องมานะพี่น้อง ถ้าใครรูดห้านะก็ มาอยู่เฉพาะกิจนะคะเงินหลายสามหกนะคะ จับชุดวินเข้าอยู่นะคะสามห้า สามหกก็มานะคะจับชุดวีน ถ้าจับชุดวีนเข้าดีสามตัวด้วยนะพี่น้องนะ สองสามหกด้วยนะ หนึ่งสาม จับชุดวีนหนึ่งสามหลุดเนาะไม่มานะคะ เก้าสี่เข้านะคะตัวเน้นตัวชอบนะหลุดเก้า หกศูนย์หกถ้าลูกหกนะ ใครรูดหกนะคะเข้าบนล่างนะพี่น้องนะ พี วี นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะใบน้อยหอยสังก็จะมี หนึ่งศูนย์นะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเนาะ สี่เจ็ดนะคะบวกลบคูณหารนะก็จะเป็น หนึ่งสอง หนึ่งหกนะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดตัวสุดท้ายนะคะเป็นศูนย์ แปด บวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็นเบิ้ลสามสาม สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวน้องสาวชอบศูนย์ หนึ่ง ห้านะคะ หนึ่งก็เด่นนะคะจับยากเหลือเกินนะคะระหว่างหนึ่งกับศูนย์นะคะพี่น้อง ชอบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นศูนย์นะพี่น้องนะ แต่ในใจเมื่อวานเล็งไว้ที่หนึ่งนะ เมื่อวานเล็งไว้ที่หนึ่ง เพราะหนึ่งเขาเด่นมากนะคะแต่ว่า ก็คงจะลูดไปที่ศูนย์ค่ะแต่ในใจก็ชอบหนึ่งอยู่นะพี่น้อง ลูดไปที่ศูนย์แล้วกันนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ปากกาก็หมดแล้ว ศูนย์สองนะคะรอวันอาทิตย์นะพี่น้องศูนย์สาม ศูนย์สี่วันอาทิตย์หยุดนะคะ ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะแล้วก็ศูนย์เก้า แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะก็จะเป็น ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวเดิมเนาะศูนย์หกหกศูนย์ ใครอยากเข้าบ้านเนาะเปิดให้เข้านะคะ เปิดให้เข้าแล้วนะคะ ว่าจะไม่เปิดนะคะเดี๋ยวเปิดให้เข้าก่อนเนาะ นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า